สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้านิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว มานินทา สามีต่อค่ะเพื่อนๆนั่นก็หมายถึงว่า อารมณ์ของผู้สูงวัย ป้านิดก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็น อารมณ์ของผู้สูงวัยเหมือนทุกคนหรือเปล่าทั่ว ทุกประเทศหรือเปล่านะคะ แต่ ผู้สูงวัย ที่บ้านนี้ ก็จะ เป็นในลักษณะที่ว่า อารมณ์แปรปรวนนะคะอย่างที่คลิปก่อนป้านิดบอกแล้วว่าคุณลุงนั้น ตอนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็คือ หลังจากที่ ป้านิดได้ทำคลิปในคราวก่อนนู้นนะคะในช่วงที่คุณลุงเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลเสร็จแล้ว คุณลุงเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านอารมณ์ทีเดียวเลยนะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆค่ะ
ก็หมายถึงว่า จะเป็นภาวะที่เดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์เสีย บ่อยๆนะคะรวมทั้งเป็นอาการของ อ่า ที่เขาได้รับผลกระทบมาจากเวียดนามสงครามเวียดนามอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ เป็นโรค อ่า พี เอส ที ดี หรืออะไรสักอย่างนะคะวนิชก็ลืมนะคะจะเป็น เกี่ยวกับทางด้านอารมณ์นะคะโรคนี้เป็นเกี่ยวกับ ด้านอารมณ์ล้วนๆนะคะนั่นก็คือคุณหมอ ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้ สรุปออกมาแล้วนะคะแล้วคุณลุงก็จะต้องทานยาเกี่ยวกับ โอ้ยแมลงนะคะ แล้วคุณลุงก็จะต้องทานยา เกี่ยวกับ โรคนี้ประจำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณลุงเขาเกิด อารมณ์แปรปรวนขึ้นมา ป้านิด ก็จะนิ่งค่ะเพื่อนๆนั่นก็หมายถึงว่าคือ ให้เขาได้ ลดระดับ ความ อารมณ์ร้อนของเขาลงนะคะ ส่วนผลพวงที่ ผลพวงที่ได้มาจาก การไปรบ ที่เวียดนามนะคะ ก็จะได้มาก็คืออาการหูตึงนะคะ อาจจะเพราะว่าเสียงปืนเสียงระเบิดอะไรต่างๆนานา สองก็คือ ภาวะแปรปรวนทางอารมณ์ แล้วสาม คุณลุงได้รับ ฝนเหลืองมาค่ะเพื่อนๆ ในบางครั้งเนี่ย คุณลุงเขาก็จะมีเป็นจุดเป็นผื่นสีแดงขึ้นมาตามตัวตามหลัง แต่บนใบหน้ากับหลังเท้าไม่มีนะคะ หลังมือก็ไม่มี แต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ย ก็จะเป็น บริเวณหลังบริเวณตัวของคุณลุงนี่แหละนะคะ มันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้สาเหตุ แล้วมันก็หายไปเอง จะเป็นแบบนี้ประจำนะ
เพื่อนๆรับชมคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดคิดเห็นประการใด ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าหากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อน ผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ป้านิดฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย